ไม่ หนูเอาออกมาหวาน ไม่เป็นไร ไก่ไม่กัดค่ะ ไก่ไม่กัด
ไก่อันนี้
ไม่เป็นไรหนูอุ้มได้อ่ะหนูลองอุ้มสิ
ไม่
<laughs> อุ้มได้
ไก่อยากกินอ่ะ
อุ้มได้ไม่จิกลูก ไม่จิก ไม่จิก ไม่จิกแล้ว ไม่จิกค่ะ หนูลองอุ้มแล้ว
ไม่
ไม่จิกมานี่มาม่าเอา เนี่ย เอาอันนี้มากินก่อน กลัวมันจิกมือ มันไม่จิกใช่ไหม นี่มา แล้วเราเอาไปเก็บไข่ลูกเร็ว มาม่าอยู่นี่นะ มาเร็ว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  แล้วลูกมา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  มันไม่เป็นไรเลยค่ะลูกหนูมาดูก่อน
ตกใจอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ทำอะไรลูกมา มาหามาม่าลูกมา นั่น
มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรกับพี่มา ฮะ
มาเอาตะกร้าเร็วๆ แล้วเราจะได้ไปมุมอื่นบ้างหนู นี่มามาตะกร้า ไปจะไปละ มาเร็วๆค่ะ นี่ไงอยู่ตรงนี้ มาเอาเลยไม่เป็นไรลูก มาเอามาเอามาเอา
อ้าว มันเป็นอะไรกับหนูอ่ะ โอ๊ย มันอ้าปากกิน
ถ้าหนูไม่เอา เร็ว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 ถ้าหนูไม่เอาหนูก็ไม่ได้เก็บไข่นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหยุด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันไม่ทำอะไรเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ไม่เป็นไรค่ะนี่ มันก็นึกว่าหนูให้อาหารไงคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องกลัว มากับมามะ